มาเลยครับแอ๊ดเทวดาครับ ชาลิเปาบวกดอมครับมือนี้ครับ
อย่าไปจดรายการมืออื่นมาให้ในเด้อมันเน็ตมันบ่ไปแล้วมันค้างนะ
ไปหาเก้าพระเจ้า
โทรศัพท์ข่อยเน่า ผมมีผู้ใจดีซื้อให้ไหมบ่จอดมาแตกครับ
งามงาม
ครับมีอยู่20กำปั้น
ล็อกหางอยู่ครับแอ๊ดเทวดาครับ ดอม กับพอดอม
จากไกลๆมากพอสู่ได้สู่เลยนะครับนี่บ่เอาสู่เลยวะครับ มา8 ยี่นี่2 20กำปั้นนี่
มาแล้วนะครับ แอ๊ดเทวดา
ครับอดใจรอครับเอาเม รุ่นปลายทาง
เอาไปแล้ว
เดินทางป่าพระเก้าเด้อออกมาแล้วกับลากควันมาหนาๆนะครับ ควันหนาๆน้ำหนัก ครับ
ช่วงนี้เป็นการตลาดของที่มันเนี่ยเทวดานะครับราชวงศ์เตรียมจะประกอบฐาน
รอการตลาดนะครับรอการตลาดนะครับ
ทางทีมงานสุชาติการช่างและเป็นไฟสีทองเตรียมนะครับ
แอดเทวดา พร้อมแล้วครับ รอปล่อยนะครับแอ๊ดเทวดา
ครับบอก มีหรือเปล่ากล้องสองมีไหม พี่พาย
แอ๊ดเทวดาครับสร้างบ่ต่อยนะครับ
3 2 1 ไป
โอ้ยองศาครับ โอ้ยควันผมครับ ควันมื้อนี้ ไหลออกไปเบิดเลยครับควันมื้อนี้ครับ ขออภัยครับ บ่เห็นจังหวะสุดท้ายนะครับ รอควันจางครับ สักครู่
ครับท่านมันย้อนเวลามันก็เกิดขึ้นที่เหลือหน่อย ครับจิกจักนะครับ จิกจักละหางขาดออกเด้อ
ลมก็ต้องมีไหลครับ
ผมเบิ่งมองหาก่อนว่ามันหาจุดที่ใดครับ ครับเบิ่งแล้วเป็นมันค่อยตัดซากหางขาดไปเด้อรอบเบิ่งนำแน่ครับผม อย่าไปตัดครับเบิ่งไปอีกก่อนเพอควันมันมาพอดีนะครับตอนนี้ ครับจังหวะแรกเห็นหางโค้งออกแล้ว
โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ควันมันบ้าง
แม่นตัวลงควันเป็นหัวไฟครับ
ครับแต่ว่ามันตัดควันมาทางขวานี่แม่น
ครับมันจึกจักจังหวะแรกหางมันเห็นออก แล้วก็มันมาภาพอีกรอบ
เกิดอาการจึกจักครับ
มาทางขวา
ตามที่กะทิบอกครับ
ในควันลงมาทางขวา
ครับอยู่คือควัน ดีทั้งขวาครับ หางลงก็ดีเลยครับ
โอ้บั้งไฟไปไกลครับพี่น้อง
หางขาดแล้วก็มาตัดซากนะครับ
หางขาดแล้วก็ตัดซากครับ
ครับต้องไปเบิ่งน้ำกันนะครับจะยังไม่ขอข้อหาครับ ออกเวลาเลย
รอเวลาเลยนะครับสำหรับแอ๊ดเทวดาครับ
ได้80 คะแนนครับ ครับ จังหวะสองเทือ ครับสองเทือนะครับ